สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบครับ อยู่กับช่องน้อยหกล้อดำแชนแนลครับ นี่จอดเรียงแถวกันเรียงรายครับ ดูที่ขุดแล้วมาดูที่เทบ้างครับ หลังจากฝนตกมันจะเป็นยังไงเอ่ย <laughs> โอ้ ทางขนาดนี้เลยเหรอพี่น้อง เฮ้ย เละตุ้มเป๊ะครับ เสียการติดแล้วเนี่ย ติดร่องแล้วเนี่ย ตรงนี้ตอนฝนยังไม่ตกก็ดังน่วมอยู่นะครับ พอฝนตกแล้วขังเลยครับ จะไปดูข้างหน้าก่อน โอ้โห แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย โอ้ วันนี้รถไถพี่แม็กทำงานหนักเลย ติดทุกคันครับ
อีกไม่นาน อีกไม่นาน
โอ้ ไปดู MU62 ของพี่แม็กก่อน มาหลายวันแล้วยังไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูเลยครับ รถใหม่ของทีมงานบุญรอด ยังไม่ได้รีวิวให้พี่น้องดูประสิทธิภาพของ MU62 สนุกปะครับ สนุกปะ <laughs> ตัวพอประมาณครับ ไม่ใหญ่มาก พอดีพอดี โอ้ นู่นเข้าแล้วนู่น โอ้ครับ ดันเต็มเหนียงครับ โอ้ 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 จบเกมครับ อยู่ที่กับที่แล้ว <laughs> ได้แต่ถอยครับตอนนี้ โอ้ จีนัทก็คาอยู่นั่นนะครับ รถเปล่า มาดูห้องเสี่ยการก่อน จะดันตูดเลยเหรอ โอ้ ไม่รู้จะถ่ายให้ทางไหนให้พี่น้องดูครับ ฝั่งนู้นก็ติด ฝั่งนี้ก็ติด โอ้ นี่จะไปเอาเขาเลยนี่ คนหนึ่งนี่ เสื้อลายนี่ครับ นี่จะไปเล่นกลมเขาแล้ว เออ จัดไป นี่รถแรงใช่ไหมชาวบ้าน เอ๊ะ
บริษัทนี้แรง
เจอเถ้าแก่หน่อยไม่ได้ ชมอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ โอ้ ได้แลบลิ้นหน่อยดิ โอ้ พี่การไปแล้ว ยาวมา ยาวมา โอ้ ถอยหน่อยนึง ถอยหน่อยนึง นี่ ดู
ไม่แน่ใจจริง
โอ้ออกมาได้แล้ว โอ้มาได้แล้วพี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้ ว้าว เอาดูสิครับเสียรุยบุรดีสองจะมาได้ไหม เอาหาเหลี่ยมหาลายแล้วครับระวังแถลเด้อแถลใส่รั้วเด้อ อึบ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 อ้าวครับมาได้ครับนี่
แล้วจะ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
แก้วแก้วแก้ว ว้า ว้า
ท่อดังเพราะมันอย่างนี้นี่เอง
เขาสวนสนามกันบ่ <laughs> โอ้ เดินเยอะไม่ได้ครับพี่น้องซูมให้พี่น้องดูแล้วกันครับเพราะว่า พื้นที่แฉะครับ อ๋อ
แต่เสียงท่ออย่างเงี้ย
โอ้น้ำมันหมดไป200ครับ <laughs> แต่ละคันครับ ทุลักทุเลครับ อันนี้ตอนเข้าแล้วนี่ตอนออกนี่ออกไม่ได้ครับรถเปล่าลื่นครับ แก้วไปเลย
ลูกจะจืดเลยไหม
แค่ลุยเจ็ด เดี๋ยว ของเราจอดให้ดินไอ้ฟ้าแดดมันออกแล้วก็แห้งก่อนเราค่อยเข้ามา
ให้มันแห้งก่อน
อีกสัก2 วัน
เรเดียนเนี่ยแหละเรเดียน
โอ้ไปจับเลยเด้อ ล้อหน้านั่นเดี๋ยว ไม่ตามสั่งเด้อน่ะนะ
เรเดียนไม่ทำงาน เกือบแล้ว
โอ้แต่ละคันครับนู่น
มันกันจริงๆ
โอ้สองเลยวะนี่หนึ่งหนึ่งไม่ไปจัดสองไปเลยครับรถหนัก แรงไม่แรงพี่น้องคิดดูเอา บืน ลื่นๆ โอ้
สนุกกันไหมครับ
นี่ คลิปมันๆครับ ช็อตเด็ดๆวันนี้เนี่ยโอ้ เอาจัดยัดเข้ามา ยัดเข้ามา โอ้ เสี่ยการยังไม่ยอมครับ เอาใหม่ไหม เสี่ยการต้องติดลึกกว่านี้
นู่น นั่นก็โชว์สเต็ปคนเดียว
<laughs> โอ้ ว่าจะถอยเข้าครับ บังลุยครับ ติดอยู่นู่นครับ <laughs> ยังไม่เข้าแปลงเลยนั่นนะ <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ